ครับสวัสดีด้วย แล้วนะครับ เราจะมาลองเล่น hardcore กับควีนนะแล้วก็จะเป็น super strong ด้วย ครับ Minecraft Thiland Series ใช่ไหม
มาแล้วล่ะ
โอเค กด start ไป ตอนนี้เรา
ฉันมาแล้วเหรอนะ
จะไปหาคุณลีโอนาร์ดนะ
เอ้ยไม่
The Abaddon Depot ใช่ไหม Party Lobby ถูกอ่ะถูกป่าวะ
หืม
โอเค ตอนนี้อยู่กับคุณ
ทราบ
โอเค นี่เป็น Head Pack นะครับ เมื่อคุณใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะมีตั้งแต่ ระดับ1ระดับ2ระดับ3ระดับ4ระดับ5เลย มั้ง ผมเพิ่งเห็น
ทำไมมันเก็บได้เดียวอะตอนนั้นเห็นเก็บตั้งโคตรเยอะเลย
2อันใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นเห็นเก็บได้2อัน มันมีเท่าที่ผมเห็นถึงแค่ระดับ3มันจะทำให้ นะฮะ ตรงนี้มันจะเพิ่มมา1ขีด ประมาณนั้น
พอแล้ว
นี่เป็นกล่อง Inventory นะไว้สำหรับเปลี่ยนอาวุธหรืออะไร
เรื่องมากแท้ไอ้นี่
ก็ นี่จะเป็น Inventory นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายอีกทีหลังจบ quest แล้วกันนะฮะ ไป
มีตอนแรกจะมีดาบกากๆเลยต้องเลื่อนเวลก่อน
ไป
ต้องกดลงเท่านั้นนะครับ
กดลงครับมันจะทำ quest ถ้ากดขึ้นก็คือกลับเมืองนะครับ
กดขึ้นมีเรื่องแน่นอน
ไป
Let's rock เดี๋ยวนี้
<laughs>
Discover อะไรวะ
โอเค รูปอาจจะมีกระตุกมั่งนะฮะ เอ้ย เย่ กดปิดไมค์ด้วยครับ เดี๋ยวสะท้อน
มาด้วย
นี่จะเป็นมอนตัวแรกเลย เฮ้ย บวกแม่ง บวกแม่งนะ จบ นี่ฮะ XP บอลเลย มายัง
บอกให้รอด้วย นี่ได้ยินไปในที่เราพูดเนี่ย
ได้ยิน ได้ยิน มันสะท้อนนิดนึง
รู้
ปิดไมค์แล้วใช่ไหม
ได้ยินไหม
โอเค
โหล
ได้ยิน นี่จะเป็นหนามนะ ระวังกันด้วย ผมไม่ต้องอธิบายแล้วมั้ง ก็น่าจะเป็นกันละ ไม่คิดจะตีมอน
ปิดตั้งแต่เออ
ไม่คิดจะตีมอนเลยนะ
ไม่เอาเอาภารกิจอย่างเดียวเล่นเบื่อแล้วภารกิจเนี้ย
อ่าฮะ ผมจะไม่ให้กับแคสเลยนะครับวิ่งอย่างเดียววิ่งไปเก็บตังค์อย่างเดียว เราก็ตามๆเข้าไป
โอ้ย ต้องสู้ใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย เอ้ยของลัคกี้ อ๋อ XP บาร์ การถือไหเพื่อป่านะก็คือคลิกขวา มันก็จะถือไห มีทั้งไหธรรมดาไหระเบิดไหไฟนะ ประมาณนั้น ก็ประมาณนั้นนะฮะ เฮ้ยถือ <laughs> ใช้โอเค
เก็บไปกันได้ละ
กุญแจก็เหมือนกันนะฮะคือคลิกขวาแล้วมันก็
นี่ได้ยินที่เราพูดไหมเนี่ย
ได้ยิน เมื่อคลิกขวามันก็จะ
พูดไปก็ไม่ค่อยตอบ เฮ้ยฮิตแพ็ก
<laughs>
อิโตโฮรามัช
เมื่อคลิกขวาไป
ตบหมด
แล้วมันจะ ถือขึ้นเหมือนกับไหนะครับกุญแจทองแล้วเมื่อใช้คุณก็ไปคลิกขวาที่ประตูมันก็จะเป็นการวางธรรมดา เลือดไม่ลด ครึ่งขีด เย่อ้าวเข้ามันหมดเลยนะฮะ อยากได้เฮดแพด
แกต้องการ
เฮ้ย ลัคกี้โหเข้ามันหมดเลยอะไรอะ เข้ามันหมดเลย อะไรเนี่ย
ไม่ได้เลย
นี่คือกล้องใหม่ฮะคล้ายๆกับระเบิดก็คือมันอุ้ย
เสร็จ
เย็ดดูคนละแมชโอ้เข้ามึงหมดเลย เย่
แล้วจะมาช้าทำดอย
อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดมาเหยียบนะครับ
ไปเร็วไปเร็วไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้นะไม่ต้องสู้ ย้ำนะครับว่าไม่ต้องสู้
ไปครับ ด่านนี้ขอเป็น Run for your life แทนแล้วกัน โอเคนะ เราจะขอไม่สู้ไปสัก quest หนึ่งแล้วกันนะฮะ
เฮ้ยขอหัวใจขอหัวใจขอหัวใจ I need this
เฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามไปนะตรงเนี้ย เดี๋ยวซุ่มยิงไปก่อน
เราจะไม่ฆ่านะถ้าไม่จำเป็น เอ้ยนั่นไงระเบิด
โอเค
ดีนะ ดีนะเปิดโลกก่อน
เฮ้ย
ไปกันเร็ว
ไป
วิ่งไปเลยตอนนี้วิ่งไปเลยหลบกระสุนไว้ไม่ต้องห่วง
เออไม่ต้อง
มันยิงไม่โดนอยู่แล้วแน่มีแต้มให้ด้วยนะจ๊ะ
แม่งเกรียนว่ะคนนำหน้าได้ดี <laughs> คนตามหลังไม่ได้เลย
เอา ก็ไม่ยอมใหม่ช่วยไม่ได้อะโง่เองอะเนาะ
ไปเหยียบเลย
เข้ามาเหอะโอเค อันนี้จำเป็นต้องสู้ถ้าเป็นแบบประตูมันล็อกอยู่ไม่สวิตช์ให้
อันนี้เราจะเป็นต้องสู้ให้หมดนะ
มันก็จำเป็นต้องสู้
สปินตัวเซล มาอีกเซ่
ระเบิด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 นั่นไง
บู เจ้าหมา หมาเล็ก เออจะ
หมาเล็กโหสู้แมวแมวไม่ได้หรอกแมวแมวให้เป็นเหมือนผีอะ เฮ้ยมาแล้ว
<laughs> นี่คือจะว่าบอสได้ไหมโอ้สตันเลย
สตันไปสตันด้วย
เฮ้ย ไม่ได้ จงลุกโชน เวฟฟลช ตุ้ม
โอ้ตายภายในแป๊บเดียว
<laughs>
ปกติเป็นชาติกว่าจะตายก็ลุมฟันนี่เนาะ
อ่าฮะ
อาซาไอเป็ด
เพิ่งรู้ว่าหุ่นมันไม่ ม็อบมันไม่มีผลกับไอ้นี่นี่กับถังระเบิดใช่
กันเลยเบ้อ ฮะ
ม็อบไม่มีผลกับถังระเบิดแบบนั้นอะ
มีดิแต่เขาไม่โดนระเบิดก็แค่นั้นแหละ
โอ้
มันต่างกันตรงนี้นี่แหละ เอ้ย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 
โอ้
มาให้กูบ้าง no
แรงเกิน ใครเรียกอะไรไม่ยิน
ไปขึ้นมาแล้วไปไปไป
ไปกลับขึ้นไป โอเคนะจบไปสำหรับ quest แรกครับ
เดี๋ยวสอง
โอเค
ประตูได้พุ่งเข้าห้องอย่างเดียวเลยอย่างนี้
ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่สนใจอะไรเลย
เวลอะไรแล้ว
ของเวล2หมดเลย
รู้สึกมันจะเลทไงไม่รู้นะแล้วพูดไปตั้งนานแล้วแกเพิ่งได้ยิน
เปล่าก็ไม่เลนไง
เลทดิ
โอเคเราขอไปเปลี่ยนของก่อนนะ
แป๊บนึง
เปลี่ยนของไงวะ
ไม่ค่อยเรื่องใจเนอะ เดี๋ยวทีสองทีก็ได้รู้ว่าเขาไม่เอาแล้วนะ ควรจะเอา
อย่างนี้แบบวะ มัง
เดี๋ยวนี้แกต้องอยู่พวกเราแต่งกันเนอะ
เฟซใหม่เลยเปล่า
quest ใหม่เลย quest ใหม่เลยแต่เดี๋ยวขอเปลี่ยนของแป๊บนึง E quest inventory
ไม่ต้องเยี่ยมญาติจากแบงค์
ไอ้แกอยู่ไหนเนี่ย
บัญชี
1 quest มีดมิน 2
นี่แต่กู
เริ่มกระตุกแล้วเนี่ย
E quest as
คอมเริ่มร้อนละ
เท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยวพอลองจิ้มดูก่อน
หมดไปแล้ว
ก็ไม่ได้ร้อนนี่หว่า
quest as armor ตามนั้นนะเท่าที่เห็น
ไหนฟอร์แฟนต้า
โอเค You speed
ฟอร์แฟนต้าอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
ฮะ
อยู่ข้างบน
เอามา
บอกกันไม่มีเนาะ
เริ่มเลยเปล่า
ขึ้น เริ่มเลยปะล่ะ
ร้อนเหลือเกิน
เอาปะล่ะ แกเริ่มแล้วกันเดี๋ยวจอยปาร์ตี้แทน
ตามนั้น โอเค วิธี start party นะ
อย่าลืมเปิด friend เด้อ allow friend เท่านั้นเนอะอย่าลืมเนอะ
โอเค
มีไหมเนี่ย
กด แป๊บนึง รอ อย่าเพิ่งจอย
ไก่เคยหมักทอดไปไหม ขนมปังให้หิวกินไปก่อน เมื่อวานซื้อแว่นตามา
เฮ้ย
กี่นาทีแล้วเนี่ย
Costing the champs
หัวหนาไม่รู้เรื่อง
โอเคนี่ไปแกอย่างที่ โชว์
กี่นาทีแล้ว
ไม่แน่ใจอะ ถ่ายไม่ได้สักแป๊บละ โอเค
ท่านหัวหน้าท่านอยู่ไหน
ไปเลยปะล่ะ
เราต้องเดินไปทางแสงสว่าง
โอเคนะฮะ ลง
ต้องลงเท่านั้นนะครับ
10 energy อ่ะ โอเค เราจะมาเริ่มต้น quest กันแล้วนะครับ